สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องของ phrase นะคะ จะมาเจาะลึก phrase กันเลยนะคะ คือวลีนั่นเองนะคะ ว่ามันคืออะไรมีกี่ประเภทนะคะ คือ phrase เนี่ยนะคะจะเป็นแปลว่าวลีนะคะมันจะเป็นกลุ่มคำที่ประกอบด้วยคำต่างๆเนี่ยที่มาเรียงกัน แล้วทำให้มีความหมายนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งในประโยคนะคะ ซึ่งตัววลีเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นประโยคนะคะ มันจะเป็นเหมือนตัวที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นกับประโยคนั้นๆนะคะ อย่าง phrase เนี่ยนะคะมันจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทด้วยกันก็คือเป็น noun นะคะ noun phrase verb phrase adjective นะคะ phrase prepositional phrase นะคะ แล้วก็ adverb phrase นะคะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะทำหน้าที่ยังไงนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ในอันแรกนะคะ อันที่1นะคะ noun phrase นะคะ คือนามวลีนะคะ ก็คือมันจะเน้นเป็นกลุ่มคำที่มีคำนามหรือว่ามี pronoun เป็นคำหลักนะคะ ก็ยกตัวอย่างประโยคให้ดูนะคะ อย่างเช่น ประโยคแรกนะคะ she buys an old wooden chair ลองทายกันดูนะคะว่าตัวไหนคือ phrase นะคะ อันนี้นะคะประโยคนี้ phrase ก็คืออันนี้เลยนะคะ an old wooden chair นะคะ หล่อนซื้อเก้าอี้ไม้เก่าๆอันหนึ่งนะคะ ไอตัวนี้นะคะ an old wooden chair เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็น verb เป็น noun phrase นะคะ คือเป็นนามวลีนะคะ คือจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันเป็นกลุ่มคำที่แบบมีคำนามนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของคำนามเป็นหลัก คือเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ chair เกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนั้นนะคะ อันที่สองนะคะ a man in the windows shouted for help นะคะ ก็คือผู้ชายที่อยู่ตรง หน้าต่างอยู่ในหน้าต่างอะ ร้องขอความช่วยเหลือนะคะ อันไหนที่เป็นตัว noun phrase คะ a man in the window นะคะ อันนี้จะเป็น noun phrase นะคะ คือจะเน้นที่ a man เป็นหลักนะคะ ว่าผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าต่างนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าไอ้พวก phrase เนี่ยนะคะ มันสามารถจะเป็นตัวเดียวก็ได้นะคะ เป็น pronoun ตัวเดียวเนี่ย หรือที่เรา อย่างแบบ they are handsome เนี่ย ตัว they เนี่ยก็สามารถที่จะเรียกว่าเป็น phrase ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าตำราประเภทไหนนะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ แบบที่2นะคะคือเป็น verb phrase นะคะ คือเป็นกริยาวลีนะคะ คือแสดงว่าเราจะเน้นที่อะไรคะ เน้นที่กริยานะคะ คือมันอาจจะมาจากการที่มี verb ช่วยมาร่วม หรือว่าเป็นการที่เป็นแสดงพวก tense ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น you might enjoy a massage นะคะ คุณอาจจะ ชอบ ชอบการนวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตัวที่เป็นวลีกริยาวลีก็คือตัว might enjoy นะคะ โดยที่มี might เนี่ยคือเป็น verb ช่วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น verb ช่วยนะคะ แล้วก็มี enjoy ที่เป็น verb หลักนะคะอันนี้ก็จะเป็น might enjoy นะคะ เป็นกริยาวลี ส่วนประโยคที่ 2 นะคะ We have just seen her นะคะ พวกเราเพิ่งเจอหล่อนเองนะคะ เพิ่งเห็นหล่อนเองนะคะ ตัวที่เป็นกริยาวลีก็คือ have just seen นะคะ ตัวนี้จะเป็นกริยาวลีก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มคำที่เน้น verb เป็นหลักนะคะ แล้วก็อาจจะมี verb ช่วยหรือเป็นการ verb แสดงพวก tense ต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยตัวอันนี้จะเป็นประโยคที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของเป็นแสดงพวก tense นะคะ แบบที่ 3 ก็คือ adjective นะคะ phrase นะคะ คุณศัพท์วลีนะคะ ก็คือจะเน้นที่อะไรคะ คุณศัพท์เป็นหลักนะคะ โดยที่อาจจะมีคำขยายอื่นๆนะมาช่วยเสริมนะคะ adjective คือคำคุณศัพท์ อย่างประโยคนี้คือ they seem very happy ตัวที่เป็นคุณศัพท์วลีคือ very happy นะคะ ก็คือแบบมีความสุขมากๆ พวกเขาดูแบบดูมีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัว very happy ก็จะเป็น adjective phrase นะคะ ส่วนประโยคที่ 2 we are happy to see you นะคะ พวกเราดีใจมากที่ได้เจอคุณนะคะ ก็ตัวที่เป็นคุณศัพท์วลีก็คือ happy to see you นะคะ ก็คือจะเน้นที่คุณศัพท์เป็นหลักนะคะ อันที่ 4 นะคะคือ prepositional phrase นะคะ บุพบทวลีนะคะ ก็คือจะเน้นอะไรเป็นหลักคะ มันจะต้องมีคำบุพบทแน่นอนนะคะ ส่วนไอตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็น preposition นะคะ บวกด้วย noun phrase นะคะ ก็คือจะเป็นแบบ preposition แล้วก็ตามด้วยพวกแบบนามวลีนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ the book was on the table นะคะ ตัวที่เป็นบุพบทวลีก็คือ on the table นะคะ จะเห็นได้ว่าตัว on คือ preposition นะคะ และ the table เป็นตัวนี้นะคะ the table เป็น noun phrase นะคะก็คือหนังสืออยู่บนโต๊ะนะคะ I waited for a while นะคะ ตัว for a while เป็นบุพบทวลีนะคะ for นะคะ เป็น preposition นะคะ ฉันรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวบุพบทวลีเนี่ยมันจะสามารถบอกในเรื่องของพวกให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเวลา พวก location อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แบบที่ 5 นะคะคือ adverb phrase นะคะ ก็คือเป็นกริยาวิเศษวลีนะคะ คือจะเน้นที่อะไรเป็นหลักคะคำกริยาวิเศษนั่นเองก็คือ adverb นะคะ เป็นหลักแล้วก็อาจจะมีส่วนขยายอื่นๆมาช่วยนะคะ อย่างเช่น they ran really fast นะคะ พวกเขาวิ่งเร็วมากนะคะ really fast เป็น Adverb phrase นะคะก็คือจะเน้นที่ตัว adverb เป็นหลักนะคะ ก็คือ fast นะคะ You are driving too fast นะคะ You are driving too fast คุณเนี่ยกำลังขับรถเร็วเกินไปนะคะ ก็คือ too fast จะเป็น adverb phrase นะคะก็อันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับ phrase นะคะ ก็คือจะอย่าไปงงนะคะกับพวกประโยคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวก clause นะคะ phrase จะไม่ได้เป็นรูปประโยค ไม่ได้เป็นเรื่องของประโยคนะคะ แต่เป็นเรื่องของกลุ่มคำเอากลุ่มคำมารวมกัน แล้วก็ทำหน้าที่หนึ่งในประโยคนั้นๆนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นเนี่ยค่ะ 5 ประเภทด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเคยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ